มีทรงกลมตันรัศมีสิบเซน นะครับ เริ่มต้นหยุดนิ่งอยู่ที่ด้านบนของพื้นเอียง ซึ่งพื้นเอียงเนี่ยยาวสิบเมตร ปล่อยให้มันเคลื่อนที่กลิ้ง นะคำว่ากลิ้งหมายความว่าไง กลิ้งก็คือมันมีการหมุน นะการหมุนแสดงว่ามันมีแรงเสียดทานนะทำให้เกิดเป็นการกลิ้ง นะครับ ถ้าวัตถุไม่กลิ้งมันก็จะถลาย ก็คือถ้าพื้นไม่มีแรงเสียดทานมันจะถลาย คำว่าถลายนี่หมายความว่า เช่นต่อให้เป็นวงกลมๆอย่างนี้ มันมันก็ไม่ไม่ไปแบบนี้แต่ว่ามันไปแบบอย่างนี้ นะมันไม่มีการหมุน นั่นคือมีการเคลื่อนที่เชิงเส้นอย่างเดียวแต่กรณีนี้มีการ การกลิ้งด้วยนะ บอกว่า กลิ้งลงมาจากด้านบนลงมาถึงด้านล่าง นะครับ ใช้เวลาเจ็ดวินาที ให้หามุมเอียง ของพื้นเอียงนี้ ว่ามีค่าเท่าไหร่ นะครับผมให้ตำแหน่งด้านบนเป็นตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งด้านล่างเป็นตำแหน่งที่สอง เราใช้กฎอนุรักษ์พลังงานพลังงานณตำแหน่งที่หนึ่งเท่ากับพลังงานรวมณตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่หนึ่งมีอะไรครับ วัตถุอยู่นิ่งเฉยๆมีเฉพาะพลังงานศักย์ แต่ถ้าเกิดผมให้ตำแหน่งล่างสุดนี้เป็น ระดับอ้างอิง นะครับ แสดงว่า มวลนี้อยู่สูงขึ้นไประยะ ตรงนี้ h นะ h มีค่าเท่ากับ ถ้าตรงนี้ผมบอกว่ายาว s h ก็จะมีค่าเท่ากับ s sin theta ถูกไหม อันนี้คือด้านขวาเนาะ ด้านซ้ายตัวทีของสมการส่วนด้านขวาเนี่ยวัตถุมันกลิ้งลงมามีอะไรบ้าง เวลาวัตถุกลิ้งลงมามันก็จะหมุน มันก็จะมี ความเร็วเชิงมุม โอเมก้าแล้วก็ความเร็วเชิงเส้นเพราะมันเคลื่อนที่ลงมาจุดศูนย์กลางมวลมันเคลื่อนที่ลงมาด้วย มีความเร็วนั้นมันก็จะมีพลังงานจลน์ เชิงเส้นหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสอง พลังงานจลน์เชิงมุมหนึ่งส่วนสอง I โอเมก้ากำลังสอง จำได้ใช่ไหม M M ก็คือมวล เชิงเส้น I คือ moment of inertia นะ V คือความเร็วเชิงเส้น โอเมก้าก็คือความเร็วเชิงมุม นั้นสมการของพลังงานก็เหมือนกันเลย นะครับ เราแทนค่ากรณี นี้โจทย์บอกเป็นทรงกลมนะครับ ก็ เราไปหาข้อมูลมาได้เลยไม่ต้องไปนั่งพิสูจน์นะทรงกลมเนี่ยค่า I I ของทรงกลม เท่ากับสองส่วนห้า m r กำลังสอง นะครับ โอเมก้าก็เท่ากับ v ส่วน r เมื่อ r คือรัศมีของไอ้ทรงกลมอันนี้นะ นั้นเราแทนค่า i ด้วยสองส่วนห้า mr กำลังสอง โอเมก้าเท่ากับ v ส่วน r คุณได้สมการนี้ จากสมการนี้คุณก็อ่ะ มีอะไรบ้าง m ตัด m ไป นะ ด้านซ้ายเหลือ gs sin theta ด้านขวาก็เหลือ อะไรครับอ่ะอันนี้ตัดไปแล้วเอาสองมาคูณด้านนี้นะก็กลายเป็น สอง s sin theta เท่ากับ v กำลังสอง บวก ใช่ป่ะ หนึ่งส่วนห้าอ๋อไม่ใช่นะไม่ไม่ย้ายเอาไม่เป็นไร อ่ะ ก็ตัด m ไปอย่างเดียวเราก็ได้ g sin theta เท่ากับหนึ่งส่วนสอง v กำลังสอง บวกหนึ่งส่วนห้า v กำลังสอง นะ ที่เหลือจัดรูปสมการคุณได้ ความเร็ว v ออกมามีค่าเท่ากับ square root สิบ gs sin theta ส่วนเจ็ด นะอย่าเพิ่งไปแทนค่าตัวเลขอะไรมากกว่านี้นะ ตัวเลขที่คุณเห็นในนี้ไม่ได้เป็นตัวเลขที่เกิดจะเกิดจากการแทนค่าอย่างอื่นเลยนะแทนจากสมการโมเดลมันอย่างเดียว นะ เก็บอันนี้ไว้ก่อนเป็นสมการที่หนึ่ง นะพิจารณาการเคลื่อนที่เชิงเส้นของวัตถุจากด้านบนลงมาข้างล่าง นะมันเคลื่อนที่ด้วยแรงเสียดทานอย่างเดียวงั้นมันมีความเร่งคงตัว นะ เราใช้สมการ การเคลื่อนที่แบบความเร่งคงตัวคือ s เท่ากับ u บวก v ส่วน สอง t นะเริ่มต้นหยุดนิ่ง u เป็นศูนย์ v เรายังไม่รู้นะแทนค่า v เข้าไป t เรารู้ว่าวัตถุเคลื่อนที่ทั้งหมดใช้เวลาเจ็ดวินาที นะครับแทน t เท่ากับเจ็ดลงไป นั้นเราได้ v ออกมามีค่าเท่ากับ ยี่สิบส่วนเจ็ด เมตรต่อวินาที นะเสร็จแล้วเราก็เอาสมการที่หนึ่งและสองมาเท่ากัน นะ แล้วก็แทนค่าตัวแปรที่เรายังที่เรารู้แล้ว g แทน g ด้วย เก้าจุดแปด แทน s ด้วย สิบ เมตรนะที่เหลือเป็นตัวเลขคำนวณออกมานะถอดรูทข้างขวาก็ยกกำลังสองกลายเป็น สี่ร้อย หารด้วย สี่สิบเก้า นะครับ ที่เหลือก็ คำนวณเป็นตัวเลข โอเคไหมแก้สมการเราก็จะได้ค่า ไซน์ซีตา หรือมุม ที่โจทย์ถาม